ต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ ก็มาพบกับคิวตารางงานเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2567 ของน้องไรอัล กาจบัณฑิตนะครับ เพื่อแจ้งให้คุณพ่อคุณแม่ FC แฟนคลับที่น่ารักของน้องไรอัลทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ วันที่ 1 งานร้องเพลงที่งานแซ่บคักอีสานลำขนาดเมืองเหนือที่เจเจมจตุจักรกรุงเทพแสดงเวลา 15:30 น.นะครับ วันที่ 2 งานร้องเพลงที่ RMS วัดโคกท่าเจริญอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีเริ่มแสดงเวลา 20 นาฬิกานะครับ วันที่ 3 งานร้องเพลงที่งานปิดงานร้องเพลง งานที่ 2 งานประจำปีวัดเกตประภาลำลูกกาคลอง เริ่มแสดงเวลา 22 นาฬิกานะครับ วันที่ 4 ถ่ายรายการ YouTube วันที่ 5 ถ่ายรายการ YouTube วันที่ 6 ถ่ายรายการ วันที่ 7 ว่าง วันที่ 8 ถ่ายรายการ วันที่ 9 ถ่ายรายการ วันที่ 10 งานร้องเพลงที่งานประจำปีวัดดีลัง วัดดีลังอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีเริ่มแสดงเวลา 21:50 น.นะครับ วันที่ 11 งานร้องเพลงที่งานประจำปีวัดเขาช่องพลานอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี เริ่มแสดงเวลา 21:30 น.นะครับ วันที่ 12 งานร้องเพลงงานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดหนองจันหอมเทพนิมิตอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เริ่มแสดงเวลา 22:30 น.นะครับ วันที่ 13 ถ่ายรายการ YouTube วันที่ 14 งานร้องเพลงงานประจำปีวัดมงคลรัตนารามอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีเริ่มแสดงเวลา 21:30 น.นะครับ วันที่ 15 งานร้องเพลงงานบรรจุกระดูกวัดท่าเกวียนตำบลคลองข่อยอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเริ่มแสดงเวลา 20 นาฬิกานะครับ วันที่ 16 ถ่ายรายการ วันที่ 17 งานร้องเพลงงานปิดทองลูกนิมิตลอยฟ้าวัดป้อมวิเชียรโชติการามพระอารามหลวงจังหวัดสมุทรสาครเริ่มแสดงเวลา 22:30 น.นะครับ วันที่ 18 งานร้องเพลงงานที่ 1 งานประจำปีวัดนครชื่นชุ่มพุทธมณฑลสาย 4 อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเริ่มแสดงเวลา 22:30 น.นะครับ งานร้องเพลงงานที่ 2 งานประจำปีวัดไผ่ล้อมอำเภอเมืองราชบุรีเริ่มแสดงเวลา 22:45 น.
วันที่ 19 งานร้องเพลงงานประจำปีวัดท่าพูดสามพรานจังหวัดนครปฐมเริ่มแสดงเวลา 21:30 น.นะครับ วันที่ 20 งานร้องเพลงงานประจำปีวัดศาลาโมสีอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีเริ่มแสดงเวลา 21 นาฬิกานะครับ วันที่ 21 งานร้องเพลงงานประจำปีวัดบางปลาตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร เริ่มแสดงเวลา 22 นาฬิกานะครับ วันที่ 22 ถ่ายรายการ YouTube วันที่ 23 ถ่ายรายการ วันที่ 24 งานร้องเพลงงานประจำปีวัดสวนแตงตำบลสวนแตงอำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีเริ่มแสดงเวลา 19:30 น.นะครับ วันที่ 25 ว่าง วันที่ 26 งานร้องเพลงงานงิ้วศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์เริ่มแสดงเวลา 21 นาฬิกานะครับ วันที่ 27 งานร้องเพลงงานประจำปีวัดเขาเจดีย์อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรเริ่มแสดงเวลา 21:30 น.นะครับ วันที่ 28 งานร้องเพลงงานเกษตรบ้านพ่อศูนย์บริการพัฒนาปลวกแดงจังหวัดระยอง เริ่มแสดงเวลา 21:30 น.นะครับ วันที่ 29 งานปิด ครับนี่ก็เป็นคิวตารางงานเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2567 นะครับของน้องไรอันกาจบัณฑิตนะครับคิวงานปังๆคิวงานดังๆเข้าแบบรัวๆเลยนะครับน้องไรอันน่ารักมากมายขวัญใจคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนคลับทั่วประเทศเลยนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณเครดิตโพสต์ด้วยนะครับจากช่อง YouTube ไปกับป้าขอบคุณมากนะครับ ครับหากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ